สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาลอง เปลี่ยน bushing กับ bearing ของ Waterborne นี่ Waterborne Surf Adapter นะครับ หลังจากที่หลายๆคนใช้ Waterborne Adapter แล้วก็ เล่นถูกมั่งเล่นผิดบ้าง จึงทำให้ bushing มันแตกนะครับ และพอ bushing แตก และบางคนไม่ได้ตรวจเช็ค มันก็อาจจะลามไปที่ bearing นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะครับว่า เวลา bushing แตกเนี่ย มันจะ มีผลกระทบไปถึงตัวไหนบ้าง นี่นะครับผมถอดน็อตออกแล้วนะครับ อ่าปุ๊บแล้วเราดึงตัว ตัวนี้ออกมา ปุ๊บ สักครู่นะครับเพราะผมใช้มือเดียวนะมือหนึ่งถือกล้องก็อีกมือหนึ่ง จับชิ้นงานก็อาจจะ ถ่ายออกมาได้ไม่ดีนะครับนี่นะฮะ bearing ชุดแรก bearing ชุดแรก อันนี้ก็เจ้าของก็เล่นไม่ได้ใส่อ่าก็เรียกอะไรอะ พวกจาระบีหรือว่าหยอดน้ำมันนะครับ นี่เป็นอย่างนี้อันนี้ก็คือ ลูกปืนตัวล่าง เอาออกมาก่อน นี่ครับ นี่ครับลูกลูกยางเลย bushing เห็นไหมเนี่ย bushing ที่มันแตกเห็นไหม ถ้ามองดีๆเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันแตก นะครับ แตก เราก็ต้องถอด รื้อ bushing ตัวนี้ออกนะ แล้วก็เอา bushing ตัวใหม่ อ่าพร้อมกับ bearing ตัวใหม่ ใส่เข้าไป อ่า เดี๋ยวผมขอ รื้อไอ้ตัว bushing นี้ออกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมกลับมาถ่ายใหม่นะครับ อ่ามาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมรื้อไอ้ตัว bearing ตัวนี้ออกแล้วนะ bearing ตัวล่างสุดนะตัวใหญ่ อันนี้ bearing ชุดเล็ก นี่นะอันนี้อยู่ชุดเดียวกัน อืม อันนี้ bearing ตัวใหญ่ bearing ตัวเล็ก แล้วก็ผมได้รื้อถอดไอ้ตัว bushing เก่าที่แตกออกมา นี่ นี่นะครับ ดึงออกมาเลยปึ๊บ นี่นะครับก็จะเป็นช่องประมาณแบบนี้ เราก็มาล้างทำความสะอาดซะหน่อยนะครับ แล้วเราเดี๋ยวเรามาเอาไอ้ตัว bushing ตัวใหม่นี้ใส่เข้าไปแทน โอเคครับ เดี๋ยวผมขอล้างก่อนนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอา bushing ตัวใหม่นะครับ นี่ตัวใหม่ สังเกตให้ดีว่ามันจะมีด้านนี้เป็นด้านคมนะครับ ถ้าสังเกตดูมุมมันดีๆนะฮะ กับด้านนี้เป็นด้านมน ด้านนี้เป็นด้านมนนะฮะ สังเกตขอบมันดีๆนะครับ ให้เอาด้านคมตัวนี้นะครับ ใส่ลงเข้าไป ยัดลงเข้าไปเลย ยัดลงเข้าไปในร่องมันนะครับ โอเค ยัดเข้าไปให้ลงปึ๊บ อ่าโอเค ยัดลงเข้าไปแล้ว กดเข้าไปให้แน่นๆนะฮะ กดเข้าไปให้แน่นๆ แล้วก็ลองตรวจเช็คดูนะครับ ลองบิดลองอะไรดูว่ามันหลุดออกมาหรือเปล่านะครับ อ่า โอเคครับ เรามาต่อกันนะครับ เมื่อเรายัด bushing ลงไปแล้ว ให้ดันให้สุดนะครับ ให้ดันลงไปให้สุด ให้ดัน bushing เนี่ยลงไปให้สุดนะครับ และเราก็เอานี่แหวนกับ bearing อันใหม่มาปึ๊บ นี่นะฮะ ใส่แหวนลงไป และผมก็จะเอา white grease แต้มลงไปนิดหน่อย แต้มบางๆนะครับ นิดหน่อยแต้มไปบางๆปึ๊บนี่นะฮะ แค่บางๆพอ แล้วก็ใส่ลงไปปึ๊บ แล้วก็แต้มอีกด้านหนึ่งปึ๊บ โอเคภาพอาจจะสั่นหน่อยนะฮะ อ่า นี่ โอเค พอเรียบร้อยก็พอใส่จาระบีขาวเรียบร้อยก็ปิดเก็บไปปึ๊บ แล้วก็มาเอาตัวนี้ประกบใส่เข้าไปให้ลงร่องนะครับ นี่ให้ลงร่องมาปึ๊บ อึ๊บ อ่า โอเค นี่นะครับ พอลงร่องปุ๊บ มันจะพอดีกับขอบนะครับ เนี่ย พอดีกับขอบ ยางกับตัวเนี้ย bushing กับตัวเนี้ยมันจะพอดีกับขอบนะครับ คราวนี้เรามาเอาแหวนใส่ลงไป แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ เอาไว้กรีซทาหน่อย จระบีขาว ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ โอเค แล้วก็มาทาอีกด้านหนึ่ง แค่บางๆก็พอครับ แค่บางๆก็พอ อ่า โอเค แล้วก็ ปึ๊บ ใส่ตัวนี้ แล้วก็แค่นี้ครับ อ่า แล้วก็ขันเข้าไป ครั้งแรกอยากให้ขันเข้าไปแน่น ให้มันแน่นเลยนะครับ แล้วก็เราค่อยมาคลายทีหลัง เพราะว่ามันจะได้ไอตัวพวกนี้มันจะได้กด bushing ให้มันแน่นเข้าไปลงร่องของมัน แล้วพอมันลงร่องดีเรียบร้อยแล้ว เราค่อย อ่า มาคลายมันออกนะครับ อ่า โอเค ก็ขันเข้าไป ขันเข้าไปจนแน่นเลยนะฮะ นี่ อันนี้ ขันเข้าไปจนแน่น จนมันกดลูกยางลงไปอะครับ แน่นเข้าไปอีก อ่า เนี่ย ปึ๊บ นี่เห็นไหมฮะ พอมันแน่นแล้ว โยกยากเลยเนี่ย แน่นมาก โอเค เราก็ค่อยคลายออกมาโอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ นี่ กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม อืม อืม ใช้งานได้เหมือนเดิมแล้ว อืม ถ้ามันแข็งไปก็คลายออก ถ้ามัน เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้ามันนิ่มไปก็ขันเข้านะครับ เอาตามความชอบของตัวเอง อ่า อืม โอเค แต่ผม อันนี้ผมก็คงจะขันเข้าไปอีกนิด อืม ถ้ายังดูเหมือนมัน นิ่มๆอยู่นะครับ โอเคครับ จบแล้วครับนี่วิธีการเปลี่ยน bushing กับ bearing ใหม่นะครับ โอเคครับ ไว้รอบหน้า ถ้ามีใครเอาอะไรมาให้ซ่อมอีก ผมจะ มารีวิวหรือมา ทำวิดีโอให้ดูอีกรอบนะครับผม สวัสดีครับ อ้อเกือบลืมครับ ดูเสร็จแล้วก็อย่าลืม ฝากกด Subscribe กดไลค์ ให้ด้วยนะครับ หรือใครสงสัย อะไรก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะฮะ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ